วันนี้จะมาว่ายน้ำกับโลมาที่ Oasis Sea World กันนะฮะ โอ้เมื่อกี้ผมไปรอบนึงแล้วเหรอ
กี้ออกเกือบถึงกรุงเทพเลยอะ
มาดูว่าที่นี่เนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ทำกันบ้าง สวัสดีครับ ให้อาหารกวาง
เอ้ยคนเดิมพี่คนเดิม
อ้าว คนสั่งผจญภัยก็พี่เขาอีกแล้วเหรอ เราไปขึ้นเรือกันนะแม่มาทำอะไรนะ
มาดูกระต่ายไง ก็เนี่ยกระต่าย
เอาล่ะ
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะอยากไปเดินป่า
ฮะ
เคยอยากไปเดินป่า
ขอสบายบ้างได้ไหมล่ะ คุณชอบสวนสัตว์
เที่ยว
วันนี้ผมพามาดูสวนน้ำ
เฮ้ยหมุนน้ำอะไร
สวัสดีครับ ผมเข้าได้เลยไหม
มีบัตรผ่านประตูหรือยังคะ
มีมีหรือยัง เดี๋ยวไปถามข้างในให้ว่ามีหรือยัง เดี๋ยวเราไปถามข้างในดูก่อน
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ว่าเขามีไหม เมื่อกี้เราบอกเราไม่เข้ากล้องใช่ไหม หันหลังหันหลังหันหลังเออหันหลัง
เข้าต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้ว
ก็คือนี้นะคะก็จะเป็นเข้าไปแล้วนะคะก็จะเดินตรงไปนะคะ
เออ
แล้วก็ทางง้อยักษ์มังคุดยักษ์ก็จะดูโชว์ฝั่งนี้
ผมขอถามจริงคำเดียว เอาจริงเหรอ
ด้านในก็จะมีกิจกรรมให้อาหารปลาหมอทะเลยักษ์ปลาคาร์ฟหรือโนมีกวางรูซ่า มีร้านอาหารมีคาเฟ่แล้วก็มีบริการว่ายน้ำกับโลมาด้วย
โอ้
อ๋อ
ฟังฟังทันไหมมีอะไรบ้าง มีอาหารกระดูดนมกูจำได้แค่เนี้ย
มี มีให้อาหารกับว่ายน้ำปลาโลมา
ได้
ตอนโชว์ก็จะได้ถ่ายรูปกับโลมาด้วย จับได้แล้วก็ให้โลมาเขาหอมแก้มได้ด้วย
โอ้
จะลากน้องลงน้ำด้วยหรือเปล่าคะ
ผมเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยเป็นตัวอะไรวะ
ไม่ของคุณคุณ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
คุณตัวกินไก่
อ๋อ
ไม่ใช่อันนี้ไปไปกินปลาไม่ได้
ใช่ มันก็มันก็กินไก่
ไม่ไม่อันตรายใช่ไหมคะ ไม่อันตรายกับน้องใช่ไหมคะ
ผมไม่อันตรายกับน้อง
ใช่ค่ะ
ผมไม่ไปแล้วก็ได้ผมให้เพื่อนผมไปแทนดีกว่า
คือคือ คือก็ไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะรับน้ำหนักไหวไหม
ฮะ เอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิกูอยากดูอะไรรู้ไหม
อยากดูแล้วครับ
รูซ่า
รูซ่ารูซ่าคืออะไรอ่ะ
เป็นรูที่มันซ่าป่ะ
เอานี่ไงกวางรู
นี่ไง รูซ่า
โอ้ รูซ่าอยู่นี่
พอเราเอาแหย่นิ้วแหย่เข้าไปปุ๊บซ่า
กวางรูซ่า
ลองไหม
รูไหนมันจะเอานิ้วแหย่รูไหน
รูจมูก
อ๋อ
รูรูจมูกอ่าเป็นรูจมูกแบบเสียบปุ๊บอ๋อมันซ่าที่นิ้วเลยเราจะได้ไปดูพีทไปดูหมาขี้ด้วยนะ
รูจมูกใช่ไหมอ๋อ ผม คือนี่โซนหมาขี้ใช่ไหม
ใช่อยากดูไหม ไปดูกันไปอ่ะคลิปจบแล้วแหละกูดูแล้วให้อาหารเสร็จปุ๊บไปว่า
มัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพีทมันไม่ใช่กว้างไงนะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เล็กๆนะ
ไหน
มึงอยู่ตรงนี้มึงเดินวนรอบปุ๊บให้กวางรูซ่าปุ๊บก็ออกแล้ว
ไม่เล็กเลย
ใช่ไม่เล็กนะ
ไม่ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เรามีปลาหมอกิจกรรมป้อนปลาหมอด้วย
เออ
ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ค่ะสามกล่อง
โอ้โห
เอาจริงๆนะ
ไหนฮะ
ไม่คือต้องให้กับมือเหรอ
อ้าวแล้วมึงจะให้กระตีนไหมล่ะมึงลองไหมล่ะอ้าว
เอาไม่ได้ให้ด้วยมือเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมึงมึงไปถามเขาให้แน่ใจก่อนไหม
ฮะ เอาให้
ว่าเขาให้เอามึบเอาให้อาหารปลาหมอ
ให้ยังไงอ่ะ
แต่ว่า
ห้ามใช้มือให้เหรอ
ถ้าเอามือลงน้ำเดี๋ยวก่อน
ไหนอ่ะกูไม่เห็นปลาหมอเลยอ่ะ
กูยืนเข้าไปไม่ได้
เฮ้ย
กูต้องถอยมาขนาดเนี้ย
เพราะ
เดี๋ยวอวัยวะมันเข้าไป
ไอ้ว่างมึงอ่ะไม่เท่านั้นไม่ลงไปหรอก
เอาละเดี๋ยวมัน แลแพมเข้าไป
แขนเหรอหมายถึงแขนใช่ไหมอ๋อแขนโอเค
แขน แม่ปลากูอ่ะมันอาจจะอยู่ใต้น้ำ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยไหนมึงเสียของไอ้แบงค์ไอ้ห่า
เฮ้ย
ปลาอื่นนะไม่ใช่ปลาเก๋า
ปลาอะไรอ่ะปลาหมอ
ปลาหมอยักษ์ปลาหมอยักษ์โอ้เสียของเลยลองเทนะ
มึงพูดว่ากูให้ปลาตัวเมื่อกี้เสียของ
เออ
เวลามึงไปบิณฑบาตพระมึงเลือกองค์ไหม
กูเลือกอยู่
อ้าวตรงเมื่อกี้กูกูให้ปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้โฉบไปอย่างรวดเร็ว
ไม่ห่าแล้วตัวใหญ่กูไปไหนล่ะ
ไอ้นี่ปลากระพง
เฮ้ยปลากระพงเอาไป
ไอ้ที่มันกิน
เฮ้ยห้าปลาเฮ้ยอะไรอ่ะ
ปลากระพงทั้งนั้นเลย
รอบนี้กูจะให้มันนะ เอ
โอ้
อ เออมันต้องอย่างนี้ตอนกูเห็นหน้ามันนะโคตรหน้าเกรงขามเลย
เออ
มาตัวใหญ่เลยนะสรุปโยนปลาไปแม่งพลิกตัวกลับไม่ทัน
ใช่ มันน่าจะ
พลิก
มันจะ
ฮะ
ไหนคุณลองพลิกตัวโชว์ดู
กูกูงับกูดับแดกเลย
ได้จริงเหรอ
เออ
อ๋อโอเคโอเคได้ก็ได้เถอะ
เดี๋ยวกูลองมึงมันมึงจะว่ากูพลิกกลับไม่ทัน
เออเอาละเทน้ำด้วยอย่าไม่คุ้ม
โอ้ย
<laughs>
มันขาวอ่ะ
เหม็นมากเลยนะ
มึงไม่น่าเท มึงไม่ควรเทอ่ะกูพูดจริง ไม่น่าเท
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับคุณ
อ่ะแล้วกูไปทำไมตรงนู้นอ่ะ
<laughs> เอออยู่แค่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเยอะกว่าด้วยใหญ่ด้วยเฮ้ย
ฮะ
refund ไหมเฮ้ย
โอ้มันอยู่กันทุกตัวเลยเว้ย
ไป refund นี่ refund ได้ว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยดี refund ได้เฉยเลย
นิดนึงค่ะจะได้ถ่ายรูปปลาตัวใหญ่
อ๋อ ครับ
กลายเป็นร้อนเอาน้ำแข็งยิงก่อน
เออเอ้ยมันกินน้ำแข็งว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันร้อนไงเฮ้ยแต่ตรงนี้ตัวใหญ่มากนะครับ
โอ้โหตัวใหญ่นะเฮ้ยอย่างงั้นไม่ต้องซื้ออาหารปลาเอาน้ำแข็งเป็นก้อนๆก็ได้มั้ง
เพราะ ได้ก็เขาถึงบอกไงห้ามเอามือลงหรืออะไรลงไปเพราะมัน
ห้ามใช่ พิสูจน์ไหมว่าทำไมเขาถึงห้ามเอามือลง
มือมึงทำประกันให้กูหรือยัง
เขามีปลาหมอมึงกลัวอะไรล่ะ
อ่ะป้าหมอ
ใช่ไหมล่ะสนุกนะ
สนุกตรงนี้สนุกมันมากจริงครับ
ชอบมากเลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อมีที่ล้างมือพี่แต่มันไม่เปื้อนนะ
นะ ล้างหน่อยก็ได้มือมัน
เปื้อนไหม มึงไม่ได้ดมเลยมึงมึงหลบขนาดนี้เลยอ่ะกูสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ใช่
มึงสกปรกขนาดมึงอย่างนี้
กูก็ระแวงไง
มึงหรือว่ามึงคิดว่ากูจะแกล้งมึงด้วยอย่างอื่นใช่ไหมสวัสดีครับผมได้สามอันเลยอ่ะแบ่งแบ่งกันดูดอ่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จะดีเหรอ
ขอบคุณ มามาแล้วไม่เอาพี่ตรงนี้มันย้อนแสงว่ะ
อ๋อจริงว่ะไม่ได้ไม่ได้มึงไม่ได้
ไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้มันย้อนแสงย้อนแสงไหม้ย้อนแสงคิดกลัวตรงนี้มันย้อนแสงมาตรงนู้นดีกว่า
โอ ย้อนแสงแกเหรอ โอเคได้ยัง
ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อีกอะ
ไม่ได้มันย้อนแสงเหรองั้นกลับตรงนู้นกลับตรงนู้นไป
เออเออ
อ่ะแล้วปลากูไปไหนหมดแล้วอ่ะ มันไม่มาแล้วแม่งโกรธกูแล้ว
อ้าว
<laughs> จุ่มเลยอ่ะกูจุ่มโชว์กูรอเลยอ่ะไม่มี
ปลายังไม่กินอ่ะ
มันโกรธกันทั้งตระกูลเลยนั่นน่ะไม่มาเลย
เนี่ยขนาดพี่เขาเอาอาหารล่อให้เรานะ
<laughs> มันโกรธมึงกูขอโทษ ป้าขอโทษ
เฮ้ย
ผมขอโทษ
ปลาไม่กินอ่ะ
นะไม่ได้แกล้งแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เออนะ มาเหอะ
ก็เข้าใจนะว่าไม่ชอบคนแบบเนี้ย
โอ้ขอโทษครับมาแล้วให้มาแล้วมาแล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว พิษ
มัน
ตรงนี้มันย้อนแสงว่ะ
ย้อนแสงเอาอีกแล้ว
ตรงนี้ย้อนแสงไหมไม่ย้อน
ย้อนแสงไปย้ายไหม
โอ้ยมากันเต็มเลยอุ้ยอะไรอ่ะ
เรารู้ท่า ทำ
มันมันเยอะจะมาอยู่ดีๆมันถึงจะมาเยอะขนาดนี้
เฮ้ยมันเฮ้ย
มึงว่ากูเปียกไหม
เปียก จริงๆมันด่าพ่อมึงอยู่เนี่ย
พ่อ
<laughs> มันด่าพ่อมึงอยู่
ไม่ใช่มันบอกพอแล้วมันหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณนะครับ กูจะให้อาหารกวางรูซ่า
เฮ้ยคนเดิมพี่คนเดิม
อ้าว
อ่ะ
ปลาคาร์ฟพี่ ผมว่าจะซื้อปลาคาร์ฟเพิ่มพอดีไปปลาคาร์ฟกัน
เอาไปปลาคาร์ฟก่อนนะเอาไปปลาคาร์ฟดีกว่า
ไป ไปไปปลาคาร์ฟดีกว่าให้อาหารกวางรูซ่าเสร็จแล้วกลับไปส่งพี่เขาที่ปลาคาร์ฟด้วยนะ
เออ
เราแยกกันเล่นไหมมึงไปเล่นปลาคาร์ฟกูเล่นกวางรูซ่าดูสิพี่เขาจะทำยังไง
มา มุมถ่ายไม่ได้เอาใหม่ไหมให้มัน
มันย้อนแสงอ๋อ
มันย้อนแสงไง ย้อนแสง
เอาได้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 
เอาตรงนี้ได้ไหม
อันนี้มึงคิดนะ
<laughs>
กูแค่ปลากูก็รู้สึกผิดแล้วนะนี่กวางทั้งฝูงเลยนะยังไม่ได้ให้อ่ะรีบเคี้ยวไปไหนล่ะเดี๋ยวค่อยเคี้ยวได้ไหมยังไม่ได้ให้แล้วให้แล้วค่อยเคี้ยวนะเข้าใจนะโอเค
กูคิดล่ะ
ยังไม่ได้ให้อย่าเพิ่งเคี้ยวสิ
ไปหายเดี๋ยวมากัดลิ้นตัวเอง
มัน มันก็ยังไม่ได้ให้มันเคี้ยวทำไมล่ะ มึงซ้อมเคี้ยวเหรอกูถามจริงอ่ะอ่ะอ่ะให้ถึงปากก่อนเอออ่าเนี่ยเคี้ยวได้ ตัวไหนที่ซ้อมเคี้ยวเมื่อกี้
ตัวนี้
ใช่ป่ะไหนลองดิ
ใช่ลองดู
กูว่าตัวล่างไอ้ทิศไอ้ตัวล่างมันเคี้ยวจน
เอาตัวตัวล่างอะเออตัวล่าง ตัวล่างอะ
ผิดตัว มีตัวเดียวที่เป็นนิสัยนี้อ่ะมึงหาตัวเคี้ยวให้กูให้เจอหาสิตัวไหนมึงลองยื่นไปปุ๊บมึงรู้ว่าตัวไหนเคี้ยวก่อนนี่กูเจอแล้วไอ้นี่กูเจอแล้วมึงเห็นยังกู
เออ
มันมีตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นอย่างนี้มึงเห็นไหม
อ่าอ่า
เออเป็นตัวเดียว
อ่าอ่าอ่า
ผมต้องระวังอะไรไหม
อ่าเล็บยาวไหมครับ
อุ้ย
พอได้ไหม
โอเคอยู่ครับ
น้ำลึกอะครับ
ประมาณสามเมตรกว่าถึงสี่เมตร
โอ้
ฮะ
ครับ
ใส่เลย
อุ้ยลึกอะ
อันนี้ไซส์ฝรั่งนะครับ
มันต้องอืม
ต้องแน่นหน่อยครับ
ลึกแน่นเนาะ
อ๋อมันต้องแน่น
เวลาเราลงน้ำแล้วมันจะได้ไม่ขึ้นในขึ้น
อ๋อ
อืม
เอออึดอัดมันไม่ได้อึดอัดนะม
อึดอัดเหรอั
นแน่นดีโอ้
แน่นดี
ผมไปได้เลยเหรอครับ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
สักครู่สักครู่
อ๋อรอสักครู่อ้าวไม่ให้ผมรอก่อนแล้วค่อยใส่นะแน่นจ้ะ
<laughs>
อ๋อเหรอ
เราจะถอดอันนี้ออกก่อนก็ได้ถ้าแน่นนะครับ เดี๋ยวพอก่อนลงแล้วค่อยไอ้นี่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมเกรงใจพี่เพราะพี่อุตส่าห์ใส่ให้เกียรติผมขอบคุณมากที่พี่ใส่ให้ผม แต่ผมก็หายใจได้ไม่ได้บ้างแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองเขามีกฎระเบียบเอาอ่านให้เรียบร้อย
ระเบียบก่อนได้นะครับ
เอามา
อังกิโนโนโมตะอากิตะ
เออ <laughs> แปลว่าอะไรอันนี้เสื้อยืดที่ไม่มีส่วนประกอบของโลหะเนี่ยได้
อ๋อได้ได้
อ่าอันนี้คือห้ามใส่เครื่องประดับใช่ไหมครับพี่
มาครับ
ครับ
ใส่แว่นนี่ก็ไม่ได้
แหวนนาฬิกาเป็นต้นนะ
อืม
กูนี่อันนี้เป็นต้น
เฮ้ยเก่งเหรอคุณดูบ่อยเด็กตอนเด็กๆอะ
นะ กูเรียนมานี่ภาษาญี่ปุ่น
คุณดูบ่อย
ในนั้นไม่ค่อยมีศัพท์นะอันนี้เลยที่พี่เขาเช็คมาเลยนี่ข้อสามสำคัญเลย
ถามว่าใครคือ
ตัดเล็บต้องตัดเล็บ
อ๋อเขาเลยยอมไม่ได้
อ่าใครๆจะมานะดูเล็บของตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปขูดโดนน้องใช่ไหมครับ
อ๋อ
น้องเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บ
ครับ
อ่านว่า
ตัดเล็บ
สวัสดีครับ
นะครับ
พี่จะพาผมลงลงไปใช่ไหม
ครับครับเดี๋ยวคุณลุงให้บริการเอาถือกระป๋องที่
อ๋อ อ๋อ
อ่าเดี๋ยวทางนี้
เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งคุณลุงให้บริการ
ใช่ใช่
ให้บริการผมถือกระป๋องนี้
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
คุณลุงให้บริการ
ครับ
ถ้ากูถืออย่างนี้มันดูเหมือนกูบริการคุณลุงเปล่าฮันนี่
ไม่ อันนี้อันนี้โท
เฮ้ยเขามาเลยอันนี้กูว่าไม่ใช่โลมามันเห็นกูปุ๊บมันโลไปแล้วเมื่อกี้มันมาปุ๊บมันยื่นหน้ามาปุ๊บมันมองกูเห็นกูปุ๊บ
ก็ได้ ไม่เอาเลย
กูเป็นโลไปเลย
โลมาไม่มาโลไปก่อน
เออ ไม่มากูว่าไม่มาเป็นกูกูก็ไม่มาถ้าเห็นอย่างเงี้ยเห็นนักท่องเที่ยวไซส์นี้เป็นกูกูก็ไม่มามึงเชื่อกูไหม
ไม่มาวะ กูเชื่อเลยโลมาไม่ไปดิ
อ่ะเมื่อกี้เห็นไหมอุ้ยน่ารักจังเลยมาเต็มเลยหัวมาโผล่ตรงนี้
หายไปเลยครับ
พอมันมองได้สบตากูเท่านั้นแหละ
ไม่มาเลย
ไป
ไปทันที
มันไม่มาแล้วลุงมันคงไม่มาแล้วเนาะ ผมขอโทษที่ทำให้มันหวาดกลัวคือว่าเราต้องเรียบร้อย
เอาเหรอทำไม
เพราะว่าถ้าเราไม่เรียบร้อย
น้องจะตกใจอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าพี่พี่ไหนพี่บอกให้เบาๆเล่นๆเดี๋ยวมันระแวงพี่
ตบมือตบมือมาแล้ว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  ตบมือรับรับลูกบอลด้วยนะ เดี๋ยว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 
โอ้ยโห
โอ้โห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 
พี่ ไหนบอกเรียบร้อยไม่รุนแรงพี่ผมจะนั่งพับเพียบเล่นกับมันแล้วนะ
เฮ้
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะ
super save ครับ
เนี่ยให้รางวัลน้องเลยนะ
ให้สองตัวเลยนะ
ไม่ใช่
ให้ใครให้ใครนะ
นี่คนนี้ไง
อ๋อให้ผมกินแล้ว
ได้ครับ ตบมือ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 ยิงเลยยิง
เออ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห super save
ไปหมวก
กูทำไปทำไมวะ
<laughs>
นี่หมวกหายไปไหน
อ้าว
ต้องรับผิดชอบนะหมวกตกน้ำอ่ะ
ฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจริงจริงจริงตกน้ำตกน้ำนะ
หมวกผมหายอ่ะ อ้าว
เดี๋ยวกลมาไปกินนะจบเลยนะเนี่ย
อ้าว
อยู่ไหนหมวกอยู่ไหนเนี่ยเล่นต้องระวังเล่นต้องระวัง
เฮ้ย ผมขอโทษ
โอ้
ผมพี่ลงไปงมให้ผมหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัวนี้ชื่อว่า
ฮันนี่
ฮันนี่น่ารักอ่ะ
ชุนี่ยกนี่นี่ นี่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 
ตากล้องระวัง
โอ้โห นี่นี่นี่
เดี๋ยวนะ
นู่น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 โอ้โหนู่นนู่นมานู่นมานู่นนู่นนู่นบินเลยนะบินเลยนะ
พี่พี่ นู่น โอ้ย ไหนมันทำมือยังไงนะ
ไหน
อย่างนี้
อย่างนี้ดินี่อย่างนี้ดิ
อ๋ออย่างนี้อ้ย่างนี้ถึงจะถูก
โอ ไม่ใช่ยกขึ้นยกลงเงี้ยเออ
อ๋องั้นไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละให้เปียกหมด
ผมว่าอันนี้เปียกอันนี้เป็นน้ำเค็มป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่น้ำทะเลหรอก
อ๋อน้ำเค็มไหมไม่ใช่น้ำเค็มแต่เป็นน้ำทะเลเดี๋ยวนะน้ำเค็มน้ำทะเลเค็มไหม
ใช่ ใช่
ลองให้มันพ่นใส่ปากดูดิ
อ๋อ
โอ้ยอันนี้ดีอ่ะอย่างนั้นเนี่ยทำไว้ทำไว้ทำไว้อ่า
เปลี่ยนคลื่นหน่อยได้ไหม
อ่ะชูขึ้นหนึ่งสองสามฮึบชู
ฮึบ
เออ
อันนี้ไม่ต้องสอนก็ได้
เมื่อเนาะ
ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ผมว่าเออไอ้ท่าพ่นน้ำตัดตัดออกไปบ้างก็ได้นะ
อ๋อ นะสั่งเงี้ยนะสั่งเงี้ย
อ๋อพ่นน้ำไหมท่านี้พ่นน้ำไหม
อ่า ไม่ไม่พ่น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 อ่าไม่เกินสองชั่วโมงอ่ะทำไปก่อน
อ๋อ ไม่เกินสองชั่วโมงฮะ shake hand
จับมือจับมือ
อ๋อเอาแค่นี้เองเหรอมันไม่เต็มใจหรือเปล่า
มือ แกล้งน้องไงเนี่ย
ไม่ใช่แค่ว่าแค่ลงไปลอยไปจับจับไม่ใช่นะ
ครับ
เราได้ดูว่าเออเวลาพี่เขาฝึกเขาฝึกยังไง
ก็คือได้เล่นกับเขาเลย
ใช่แต่พ่นน้ำไม่จำเป็นกูว่าอืม
เนี่ย
อือฮ
นี่นะ
โอ
ะ
นะที่เออเออ
้ยอีกทีนึงเอาอีกทีนึง
นี่
อ
อ่าฮะ
ื ม
เอาลงเอาขาลงน้ำสองข้าง
อ๋อ เอาขาลงน้ำสองข้างมันไม่ลากผมลงเหรอ
ไม่เป็นไงเดี๋ยวปล่อยเลย
อ๋อเดี๋ยวปล่อยฮะ เขาไม่ชอบคนตัวใหญ่มันผิดที่ผมแล้วแหละงั้นอ่ะ
ใช่ ไม่เราพิจารณา
อ๋อผมไปลดความอ้วนก่อนก็ได้นะจริงๆแล้ว
ได้ได้ได้
พอเขาเห็นตัวใหญ่ปุ๊บเขาก็ไม่ชอบเลย
ใช่
เขาหรือพี่ไม่ชอบผม
โลมาโลมา
มันไม่เอามันระแวงกูอ่ะ
<chuckles>
พี่ผมขอโทษมันแล้วผมกลับก็ได้นะจริงๆแล้ว
<laughs>
ผมจะอยู่นิ่งๆผมจะไม่โวยวายผมจะไม่บ่นหรือเท้ากูเหม็น ไปล้างเท้าก่อนไหมตอนนี้ขาขาสุกไปข้างหนึ่งละ
จับมือจับมือเบาๆจับเบาๆเอาไม้ไม้ไม้ตั้งไว้ดีๆ
อ๋อจับมือจับมือ ไม่ไม่ทัน
นี่จับแล้วยกหัวตามเขา
จับยกแล้วหัวตามเขา
เดี๋ยวก่อนจับมือจับมือสองข้างยกหัวไปจับเบาๆเบาๆ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวจะปล่อยถ้าดื้อจระเข้ออกสองตัวเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่เอาผมขึ้นก่อนไหมเราขึ้นไปคุยกันเรื่องนี้ข้างบน
อันน่ะ ไม่ ไม่ต้อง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 เอาชูมือสิชูมือขึ้น
ชูมือขึ้น
นี่ไปไหนนะลุงไปไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ ไม่ใช่โลมาละอันนี้โลไป
จับไว้จับไว้จับไว้เบาๆจับไว้ยืดแขนตรงแขนตรงไว้แขนตรงไว้ลูกตรงเอองั้นงั้นงั้นโอเคโอเคปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย อ่า
โอ้เมื่อกี้ผมไปรอบนึงแล้วเหรอโอ้โหวนรอบเลย
ไอ้นู่นเลยนำกี้ออกเกือบนู่นน่ะถ้าเกือบถึงกรุงเทพเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
เกือบถึงกรุงเทพเลย
เกือบถึงกรุงเทพแล้วอ่ะ กินก่อนตีไว้ลูกตีไปใช่ไหม
ได้เลย ผมมาวันหลังไหมผมไปฝึกตีที่บ้านก่อน
ตีไว้ลูกตีไว้ตีไว้ตีไว้ ตีลูกตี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  ยัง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  ลุงเขียวหน้ามามาหน้ามาหาลุงหน่อยหาครูหน่อยแล้วอย่าไปแค่ไปแค่ไปแค่ไปโอเคตั้งตัวใหม่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นน่ะตีน้ำใหม่
ไม่ง่ายนะผมว่าครูเอาปลาให้ผมกินแล้วผมกลับได้เลย
เตรียมพร้อมจับดีๆลูกจับไปปลายหน่อยไปปลายยี่แขนตรงไว้แขนตรงไว้เออแบบนั้นนะเออจับไว้เออเออจับไว้ลูกเออ
โอ้โห
ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอ้ยไป
โอ้ได้อีกรอบบ่อนะ
โอ้ยไปยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยมึงกี้มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
โอ้โหรอบบ่อ
ตีไว้ลูกตีไว้ตีไว้ นี่เร็วนี่เร็วนี่นี่เร็วเร็วลูกชูมือขึ้นชูมือ มองทางซ้ายไปมองทางซ้ายไว้ เอากระโปรงแล้วจับมือจับมือขวาไว้โอเคจับมือมือซ้ายเกาะตัวด้วยเกาะตัวด้วยเกาะตรงตัวด้วยโอเคเบาเบาเออเริ่มรู้แล้วโอเคปล่อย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  อืม อ่ะกินแล้วอ่ะ
ทีเดียวได้โอเคอยู่นะ
อ่ะทีอ่ะกินแล้วเอาขาลอยยกขาลอย
ขาลอย เอ้ยฮะ
โอ้ โอ้คนไรตัวเล็กจริงๆ
พี่เข้าใจยังว่าทำไมโลมา
มาครูแล้วเข้าใจแล้วครูเข้าใจแล้ว
พอพอคุณไม่อยู่เขามาบ่อยว่ะ
มามามาเขารู้ว่าเราจะ
พอกูไม่อยู่ในน้ำมาเลย
มาบ่อยเลย
น่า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 มาเล่นมาเล่น
ไม่มาบ่อยเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ได้ได้ออกมาบ่อยว่ะ
เดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวผมลงไปแหม
อันนี้ว่ายน้ำสนุกเลย
ถามกูสนุกไหมกูสนุกนะ
สนุกนะ
แต่ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่ายที่เขาจะมา
ไม่ใช่ใช่
เออแถวไว้นะแถวเตะน้ำนี่ลูกเตะน้ำนี่เออเขาจะมาลอดห่วงให้หนูไงเขาก็มาเออแถวไว้แถวไว้นั่งหน่อยนั่งหน่อยนี่ เออ ว้าวโอ้
โอ้
วิชามันต้องไปไกลอยู่กับครูก็ได้วิชาใช่ไหมขอบคุณครับ
ผมอยากดูครูโดดบ้างอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้เหรอ
เทรนเนอร์คนใหม่หมุนตัวหน่อยสิ หมุนนี่หมุนหมุนนี่หมุนนี่เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ดูมือดู
อ๋อถ้าผมไม่ชัด
เฮ้ยนี่
อ๋อมันได้ท่านี้แทน
มันจะ bye bye ดิหมุนดีหมุนไงหมุนไงหมุนนี่เออ
อ๋อ
ทำมือทำมือ
หมุนงี้หมุนงี้
เออหมุนดีลูกหมุนดีนี่หมุนนี่ตีดังลงดังลงดังอ่ะชูมือชูมือมาแล้วชูมือเหมือนเดิมมองซ้ายมือมองซ้าย นี่จับมือโอเค จับไว้ลูกยี่แขนมือซ้ายด้วยมือซ้ายด้วย โอเคโอเคโอเคอ่าโอ้ยังรักอยู่ยังรักอยู่ เออเขายังรักกันอยู่ฮะเขาไม่ลืมหรอกยังรักอยู่
อ๋อเหรอ
อ่า เอออยู่เฉยอยู่เฉย โอ้มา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  bye bye จ้าเออมือได้ว่างมาใหม่เด้อเออ thank you ได้หลายมา
เขามีความสุขตอนนี้แหละตอนผมไปอ่ะเขาบอกว่าถ้าเขาเห็นว่าเป็นกูตั้งแต่แรกเขาไม่ให้ลงว่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่
นี่จริงๆก็ต้องขึ้นราคาคุณด้วยนะ
เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้หาคิดเป็นสองเข้าเลยไหม
ไม่ไม่ลงสิบเท่าเลยอันนี้บอกว่าคราวหน้ามึงไม่ต้องมาแล้ว
กู
กูก็จำใจเต็มที่แล้ววันนี้
อ๋อเหรออันนี้มึงเป็นฮันนี่ป่ะเนี่ย
นี่
แล้วเราไปดูอะไรเนี่ย
อะไรโชว์
ไปดูโชว์โลมาของแท้
ทันไหมเนี่ยโอ้โห
เขากำลังเริ่มแล้ว
กำลังเริ่มแล้วกำลังเริ่ม
แต่ละท่าเหมือนที่เราฝึกไหม
ขอต้อน
เหมือนแน่นอน
สมาชิกที่ร่วมเดินทางมาในวันนี้วันนี้ขอขอบคุณนะคะกวนป่วนเที่ยวเพื่อนซีสุดกวนคุณแบงค์คุณพีคค่ะยินดีต้อนรับค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้มาลุกคุย โอ้ขอให้เฮงๆครับขอให้มีแฟนสวยขอให้หล่อขอให้รวยขอให้ปังปังปัง โอ้โห
ขอเยอะนะ
โอ้ย โอ้ยเอาไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะโลมาเป็นสัตว์นำโชคนะครับนี่ใครที่ได้จูบกับโลมานะคะรับรองว่า หล่อวันหล่อคืนเออสวยวันสวยคืนเอาเยอะ คือ โอ้โห ขอหน่อย
แล้วมันก็ยืนให้เขาพ่นเนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ
หลบทันไหมล่ะ
เดี๋ยวเราไป
หลบไม่ทัน
กับดอลฟินกันดีกว่า
โอ้ยจมจมจม
ตกลงได้
อ๋ออ๋อตกล่องได้มันจะฮาไปนะ
เขาบอกว่าถ้าจะได้หอมแก้มโล
มันจะขึ้นมาทางนี้
สวัสดีโลมา
แล้วนะคะ
มาครับมาแล้ว
มามาแล้ว
อ่ะ
สวัสดีครับอ๋อ
จับไปปากก่อนนะคะโอเคจับแล้วมองกล้องก่อนนะคะ อยากหอมแก้ม
โอ้ปากปากกูจับแล้วมันปากสั่นน่ะ
หอมแก้ม
ขึ้นมา
พุทซ้อน
ขึ้นมา
ทำไมมันห่างไกลจังอ่ะ
พี่นั่งแยกพี่หน่อยอ่านี่คนเดิม เงยหน้ามองกล้อง
ตรงนี้ก่อน
มองกล้องพี่
ฟ้าบอก
กดไลค์พี่พี่ยิ้มยิ้มยิ้มหล่อๆ
จับหลังได้ไหมพี่จับหลัง
ต้องทำหน้าฟินด้วย
ล้างโลมาพี่
ล้างฟินก่อนจะจูบอีกทีนึงต้องจูบกันเองก่อนนะคะ เอออ่า โอ้โห
อ่ะพี่เดี๋ยวหนูแหกให้
ฮะ ฮะไม่เป็นไรไม่ต้องผมพูดเล่นผมพูดเล่นแล้วใครจะช่วยผมขึ้น มีแหกให้ด้วยพิษเลย
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แบงค์ครับผมชื่อแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แบงค์ อันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อแม่นกค่ะ
แม่นกแต่เป็นโลมานะแต่ว่าเป็นแม่นกมาแล้วมาเป็นไงมึงแต่ว่าเขาเป็นแม่นกแล้วมันบินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ
สูงเลยค่ะ
บิน
บินทั้งตัวเลยค่ะพี่
เพราะเขาเป็นแม่นก
ใช่เขาเป็นนกค่ะเขาไม่ใช่เป็นแม่เป็นนก
เขาเลย
เป็นนกมาก่อน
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 ตัวละใหม่ตัวละใหม่ตัวละ
อันนี้แม่อะไรอ่ะ
อันนี้ลูกเขาลูกเขา
อ๋อลูกเขา
ตัวเท่ากันเลยนะ
อู้นจันต้องเอาไปเข้าเวฟก่อน
อุ่นจันทร์เพราะต้องไปเข้าเวฟก่อน
อู้
กูกลับแล้วเว้ยกูจะกลับตั้งแต่แม่นกแล้วพี่
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้พี่
ฮะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ
ผู้บริหารมากระตุ้นตัวเอง
เออ
ไม่ใช่ผมจะบอกว่าดูแลดีกันตลอดทั้งทางตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนถึงสุดท้าย
ครับ
ดูแลดีมาก
ใช่ครับ
ผมพูดแทนพวกคุณแล้วนะ ผม ผมพูดได้แล้วนะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสถูกไหมถูกไหมถูกไหม
อ่า สิ้นสิ้นปีโบนัสเยอะๆนะอะไรเงี้ย
ทุกคนแบบบริการดี อืมอะไรนะ
ผู้แทนผู้แทน
เนี่ยใช่วิธีการสัมภาษณ์ผู้บริหารกันไหมเนี่ย การนั่งอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
ไม่เป็นไรครับผมชิวๆอยู่แล้ว
ผมว่ามันก็แปลกๆผมกำลังจะทัก
ผมจะบอกว่า
แหมอันนี้เราห่วงใช่ไหมล่ะเราห่วงผู้บริหาร
ใช่ห่วงผู้บริหาร
ไม่ได้ห่วงผมหรอก
ใช่
ก็เบื้องต้นนะครับก็คือเหมือนคุณปู่เขาไถ่ชีวิตมา
ครับ
จากทะเลแล้วก็เอ่อมารักษาเมื่อก่อนเป็นนากุ้งไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นบ่อหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็คือรักษาเขาอะไรเขาเพราะว่าโลมาผิวเขาค่อนข้างแห้งบอบบางแล้วก็คือถ้าได้สัมผัสเมื่อกี้จะรู้เลยว่าผิวเขาเวลาเขาเป็นแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ในน้ำอ่ะแผลมันก็จะโดนน้ำยุ่ยอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเวลาเขาติดอวนมาบาดแผลเขาจะเต็มตัวเลยแล้วก็รักษาดูแลรักษาไป
มีเป็ดอยู่ในกระเป๋าป่ะเนี่ย
ไม่มีครับพอดีขโมยขโมยรักษาเป็ดมาก็เลยรักษาเป็ดมาก่อน
รักษายาก เดี๋ยวก่อนรักษาเป็ดคืออะไรวะเมื่อกี้ <laughs> ไปกันหมดแล้วทีนี้
ครับก็เลยเกิดเป็นโอเอซิสจนถึงทุกวันนี้ว่าเอ่อมีโลมาอยู่ก็ตอนนี้
ครับ
gen แรกก็จะเหลือแม่นกกับ
อืม
ป้าฮันนี่
อืม
อ๋อนั่น gen แรก
gen แรก
แม่นก
ใช่ครับ
ฮันนี่อ๋อ
ที่มาแต่ส่วนที่เหลือตอนนี้โลมาเอ่อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเป็นโลมาที่เกิดที่นี่บ่อของเราบางคนมองว่าทำไมเฮ้ยทำไมน้ำมันเป็นสีนี้ว่ามันสกปรกหรือเปล่าความจริงของเราเนี่ยถ้าเอาขวดตักมาเนี่ยใสปิ๊งเลยนะแต่สีเนี่ยเป็นเพราะสาหร่ายแพลงก์ตอนจะเห็นครับขอบๆจะมีสาหร่ายมีแพลงก์ตอน
อืม ครับ
เราเลี้ยงไว้เพื่อซับแสงซับเสียงให้กับเขา
อ๋อ
ทำน้ำใสพี่ง่ายนิดเดียวผมสาดคลอรีนลงไปเปี้ยงเดียวน้ำใสปิ้งเลยแต่
อืม
ไม่ธรรมชาติอืม
แน่นอน แต่แต่แน่นอนสารเคมีอะครับคือถ้าใส่สารเคมีอะผมเกรงว่าเหมือนเราไปว่ายน้ำอะ
ครับ
เราไปว่ายมาน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำกับอีกอย่างหนึ่งเราไปว่ายน้ำอยู่ที่น้ำตกเนี้ย
อืม
เออ
เวลาเราขึ้นมา feeling มันต่างกันน้ำในสระว่ายน้ำมันจะเป็นคลอรีนแล้วมันจะเหนียวตัวไม่สบายตัว
ไม่เหมือน
ก็อยากเรียนเชิญครับนักท่องเที่ยวนะครับเอ่อทั้งแฟนเพจของพี่ๆด้วยนะครับว่าให้มาแวะมาที่นี่อาจจะไม่ได้โชว์หวือหวาเหมือนที่อื่น แต่ว่าที่นี่ใช้ต้องบอกว่าเป็นที่เดียวในโลกที่ใช้สัญญาณมือแค่อย่างเดียวเราไม่ใช้นกหวีดไม่ใช้เครื่องกระตุ้นเขา
เออ
เราเป็นสัญญาณมือล้วนๆเลย
เขินไม่ใช่นานๆจะได้มีคนหล่อไง
เออจริงๆมันมีแต่อย่างเงี้ย
ปกติจะมี
อย่างนี้ก็รอ
มีอะไรเงี้ย
รอ
โอเค
ครับรอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับยินดีมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีอยากได้อาหารกวางอะครับพี่
หางกว้างครับ
ทันไหม
ทันไหมครับทันเนาะ
ไปอาหารปลากัน
<laughs>
ไปจริงเหรอ
ไปด้วยนะ
นี่เราไปจริงไหมเนี่ย
ไปจริงไปจริง
เขาจะไปจริงไหม
ครับ
เออเราจะไปผจญภัย เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอะฮะคนสั่งผจญภัยก็พี่เขาอีกแล้วเหรอ
เอ้าจริงปะเนี่ย
ฮะ
ว่าพี่คนเดียวเลยเหรออย่างงี้
พี่เป็นท่านประธานปลอมตัวมาปะเนี่ย
เฮ้ย
ปลาคาร์ฟก็ขาย
ใช่ครับ
กวางก็ขาย
เออ
วอสั่งผจญภัยได้ด้วยผมเริ่มสงสัยแล้ว
ใช่สงสัยอะไรล่ะ
สงสัยว่ากลับบ้านเถอะกูกลัวเนี่ย
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
กูเริ่มกลัวแล้ว
เฮ้ย
ในรูปเอ้ยมันมีด้วยเหรอวะในรูป
ก็พาน้องๆ
กูนึกว่าแบบเด็กๆนะ
ครับ
กิจกรรมใหม่ครับผม
อ๋อเหรอครับ
อ๋อเหรอครับมาใหม่อืมอ่ะ
กูเห็นเขาขึ้นพวดฟับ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 ถึงเลยพีทไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ๋อเหรอโอ้ยเออมันก็ไม่เคยทำนะ
ฝากเล่นด้วยนะ กูร้องล่าง
ฮะ
โอ้ยพี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ากลัวเหมือนกันนะ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นบันไดธรรมดาไม่มีอ่ะพี่กูขึ้นมาได้ไงวะผมไม่รู้ว่ามีอันนี้มันขึ้นสูงขนาดนี้อ่ะสูงดีเนาะ
เหนื่อยนะ กูเหนื่อยแล้ว ต้องให้ดึงไหมเนี่ยต้องให้ดึงปะ
นี่ ไม่ต้องอย่าอย่ามายุ่งกับกูกูขึ้นมาได้ยังไงวะ
ฮะ
โคตรสูงฮะ
อยู่ข้างหน้าเหรอลงไงวะเนี่ย
พี่พี่ขึ้นมาสอนเขาอีกรอบก่อนไหม
ผมจะตกไหม
พิษ ใช่ คุณเห็นว่านึกว่าเออแบบของเด็กเล่นพิษพิษพิษ
อะไรเร็วเร็ว
มึงอย่าเล่นกูกูทำเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวกูตก
คุ้มแล้วคุ้มผมว่าผมผมคุ้มพอพอแล้วคุ้มพี่พิษคุ้ม
ทำเป็นไหมเนี่ยเนี่ยจับมือไว้ข้างนึงสิ
จับมือหาเลยกูจับไอ้นี่ดีกว่า
ไม่เอาเชือกมันไม่เลื่อนตามเดี๋ย
พิษพี่กูอยู่ไหนนะกูมาดูโลมา
เออ
ไหนโลมากู
โลมาอยู่ในน้ำลงไปดิ
อ๋อพี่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 มึงนัดกับกูก่อนมึงจะเดินมึงนัดกับกูก่อนไอพิษกูให้เล่นไอพิษไอพิษเดี๋ยวมันขาดมึงไม่ใช่สิคือกูเห็นในรูปกูก็ดูว่าสั้นๆใช่สิสนุกเลยแหละแบบนี้สนุกคนที่ชอบเขาก็ชอบเลยแหละมึงไปเร็วๆโอ้ยตายตายตายไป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 โอ้โหโอ้ยพี่ไปได้
มันไกลเหมือนกันนะ คือ อาจ
กูก็จะกัดตะตะตะไปแล้วโอ้ยใช่โอ้ยว่าท่ามาโอ้โหบ้ามันสั่นเพราะอะไรอ่ะ มันสั่นเพราะมึงหรือเพราะกู กูไม่ได้เขย่าขากูสั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครเขย่า
กูไม่ได้เขย่าพิษ
เฮ้ยใครเขย่าวะ
พิษมึงดูกู
ใครแกล้งกูเนี่ย ใครแกล้งกู
กูอยู่เฉยๆขอบคุณครับ
ครูนะครับ
ไปไอพิษเพื่อนกูไปแล้วเออเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ย
เฮ้ยโอ้
สนุกไหม
ย
ปล่อยมือครับปล่อยมือ
ขอบคุณมากครับ
ยืนรอสักครู่ครับ
ผมไปได้เลยผมนั่งลงไปอย่างนี้ปุ๊บ
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว นั่งนั่งลงให้แขนตึงปุ๊บ
นั่งแขนปุ๊บมันไหลเลย
ได้ไหม
ใช่ครับผมแขนพอตึงๆปุ๊บปล่อยไหลไปได้เลย
อ๋อ ถ้าผมปล่อยไหลได้แต่อย่าปล่อยมือ
ใช่ครับปล่อยไหลได้จะแบบปล่อยมือครับผมแขนตึงครับผม
โอเค แขนตึงแล้วไปแล้วไปโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้มาแล้วมาเร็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 วไปพี่มันเบรกไหมมันเบรกหรือเปล่าเบรกอยู่
ไปเลยครับ
เฮ้ยโฟม
นะเบรกไหม
เฮ้ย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 ทำไมคุณไม่ถีบโฟมเนี่ย
ถ้ากูลงสวยไหม
สวยอะไรอ่ะ
นี่คุกเข่าเลยนี่
เลย คุกเข่าขอร้องใคร
ขอร้องพอเหอะ
ขอร้องให้หยุดได้แล้ว
จนภัยพีทกูว่าผจญภัยไปนะกูว่านะกูดูแล้วว่าจนภัยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นไม้อย่างนี้เหรอ
ฮะ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
นี่คำนี้ที่กูอยากจะพูด
ใช่ไหม
นึกว่าไม่แค่โลมาเพราะว่าอะไรอ่ะอะไรข้างหน้ามึงดูสิมึงดู
ไม่รู้มาก่อนนะ อ่ะเฮ้ยเราไปได้ปะเนี่ย
มึงดูสิป่าชายเลนเฮ้ยเขาทำดีนะเนี่ย
เออเออดี
ผจญภัยเลยนะเนี่ย เฮ้ยพีทกูว่า
เมื่อไหร่จะมาล่ะ
กูก็ดูก่อนสิ พี่พี่พี่กูว่ากูลงน้ำอ่ะ
ลงน้ำมามาเดี๋ยว
ไปเลยไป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 เลยก็ได้ไปทำไมเลยพี่ไอ้บ้าเนี่ยเราได้ชมป่าชายเลนด้วยนะเว้ยมันผจญภัยจริงๆนะเนี่ย มันผจญภัยแล้วผจญภัยอีก
คือเราตั้ง
เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นทางอะนะก็เอากล้องมาด้วยยิ่งเดินลำบากเข้าไปใหญ่กู
คือเราตั้งใจมาชมโลมาแบบชิวๆนะวันนี้
ใช่ไอ้ยังไงไอ้ยังไงไอ้อะไรปีอะไรปีเสียงอะไรปีเสียงอะไรปีอะไร
เฮ้ยไม้หักไม้หัก ไม้หักไม้หัก
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยปลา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 
ปลาอะไร
ปลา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 ติ
ปลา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 เดี๋ยว
ปลาปลาปลาตีปลาตีไง
กูไม่ได้แกล้งนะเว้ย ยากไหมอันนี้เอ้ย
สบาย
ก็สนุกดีเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี
เสร็จแล้ว ครับผม เอานี่มันทางเข้าอ่ะแบงค์เริ่มใหม่
ฮะ
เดินกลับไป
กูไม่ตลก อ้าวพี่
อ้าวไปไปซื้อกวางซื้ออาหารกวางกัน
พี่จะทำทุกหน้าที่ไม่ได้ พี่จะทำทุกอย่างไม่ได้นะพี่เป็นใครกันแน่เนี่ย ฮะพี่เขาเป็นใคร พี่เขาเป็นใครอ่ะ ผู้อาวุโสคือทำงานมานาน ผมขอขอบคุณ ความอายุวุโสของพี่ที่อุตส่าห์วิ่งจากตรงนี้ไปขายกวาง แล้วก็กลับมาขายอาหารปลาแล้วมาแบกป้ายพี่นี่เป็นคนขยันสู้ชีวิตขอให้ชีวิตของผม ประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่งของเขาก็ก็ยังดี
ครับ
นะขอบคุณครับพี่ ผมจะทำพี่เป็นตามทำตามพี่เป็นไอดอล
ครับ
พิษไม่เลือกงานทำทุกอย่าง
ได้
ดูไว้แต่เมื่อกี้สนุกไหมไปเราไปผจญภัยกันนะ
สนุกสนุกครับ
สนุกมากเลย
อันนี้ไปกิน ที่จริงที่นี่มีร้านอาหารด้วยนะก็
ใช่มีร้านอาหารด้วย มาแล้วก็เต็มเลย ไปเราไปขึ้นเรือกันนะแน่
เฮ้ย เอ้า
ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนี่มันใช่ป่าวะ
ใช่แหละ
เมื่อกี้เขาอยู่ไหนนะ
อยู่ตรงกวาง
มึงลองกลับไปตรงกวางดิ เผื่อเจอ
เอาเจออีกเฮ้ยพี่เขาไวมาก
ว่าเขามีหลายร่าง สวัสดี
อาจจะเป็นฝาแฝด
อันนี้พูดจริง ๆ นะ แบบว่า
ครับ
เราเห็นว่าเล็ก ๆ นะ
ครับ
แต่เอาเราอยู่ได้เหมือนสวนสัตว์ใหญ่ๆเลยนะ
เฮ้ยจริงไม่อยากเชื่อเลย
ใช่ป่ะ
ใช่อยู่ได้ทั้งวันนี่อยู่มาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ
ไม่ได้อวยนะแต่เรื่องจริงเพราะตอนแรกเราคิดว่ามาแค่นี้เราจะกลับละ
เออ
ดูกิจกรรมดิแน่นนะ
กิจกรรมเยอะแน่นครับ
ไม่ไม่ได้อวยเลยนะ
ไม่ได้อวยเลย
ตั้งแต่เจอผู้บริหารนะ
คือทำผมหิวข้าวเลยตอนเนี้ย
อยู่นาน
เอออยู่นาน
แล้วมีร้านอาหารด้วยมีอะไรครบ
มีร้านอาหารครับมีครบ
แล้วคลิปนี้ก็มีอะไรเยอะอยู่นะใครไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับเรามีคลิปใหม่คลิปวันพฤหัสใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนี่ยกล้องแม่งลำบากมากเลยนะวันนี้ไปไหม
ไปครับบ๊ายบาย
นะสวัสดีครับเรือชนกันแล้วสวัสดีครับ อืม
ปิดได้ไหมเนี่ย
นั่นเอาเรือเขาบอกเขาว่ายมาขอบคุณครับสวัสดีครับ